สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาทุกคนไปเดินชมบรรยากาศสวยๆที่ Central Park นะคะ Central Park เป็นสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดและสวยงามที่สุดในนิวยอร์กเลยนะคะ ซึ่งมีพื้นที่กว้างประมาณ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไร่เลยนะคะ มีถนนให้คนได้ออกกำลังกายทั้งเดิน วิ่ง และปั่นจักรยานได้นะคะ ถนนรอบ Central Park มีระยะทางถึง หก ไมล์ ซึ่งก็ประมาณ เก้าจุดหก กิโลเมตรเลยนะคะ วันนี้ก้อยขอเลือกพาไปจุดที่นักท่องเที่ยวชอบไปมากที่สุดนะคะ เป็นจุดที่สวยงามมากๆค่ะ แล้วคราวหน้าก้อยจะพามาชมสวนที่เหลืออีกนะคะ วันนี้ก้อยพาเดินได้ประมาณหนึ่งในห้าของพื้นที่ทั้งหมดนะคะ อากาศติดลบประมาณ สาม องศาค่ะ ก้อยเดินได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ต้องรีบกลับเข้ารถแล้วค่ะ เนื่องจากอากาศติดลบนะคะ บ่อน้ำกลายเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ ใน Central Park มีม้านั่งแบบนี้มากกว่า หนึ่งหมื่น ตัวนะคะ ซึ่งผู้มีจิตศรัทธาสามารถบริจาคเงินเพื่อเป็นการทำนุบำรุง Central Park ได้นะคะ แล้วทางสวนสาธารณะก็จะสลักชื่อหรือข้อความตามความประสงค์ของผู้มีจิตศรัทธานะคะ ติดไว้บนพนักเก้าอี้ค่ะ ม้านั่งแต่ละตัวมีราคา หนึ่งหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งก็ประมาณ สามแสนสามหมื่น บาทไทยค่ะ ซึ่งมีผู้บริจาคเงินซื้อม้านั่งมากกว่า เจ็ดพัน ตัวแล้วค่ะ ที่ทะเลสาบแห่งนี้นะคะ หน้าร้อนเขาจะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้พายเรือกันค่ะ จุดนี้นะคะ หน้าร้อนจะมีน้ำพุออกมานะคะ แต่ตอนนี้หน้าหนาวเขาปิดน้ำพุไว้ค่ะ นักท่องเที่ยวจะนิยมมาถ่ายรูปที่จุดนี้มากเลยค่ะ มีภาพยนตร์หลายเรื่องที่มาถ่ายทำใน Central Park ด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ผู้ที่พักอาศัยอยู่บริเวณรอบๆของ Central Park นะคะ คือผู้ที่มีฐานะร่ำรวยมากทีเดียวค่ะ เพราะว่าค่าที่อยู่มีราคาสูงมากกว่าจุดอื่นทีเดียวค่ะ ก็เนื่องจากเขาได้เห็นวิวสวยๆของ Central Park นั่นเองค่ะ
Yeah, this lake about twenty acres. Second biggest lake in the park right now. Central Park has two big lakes and this one, total five. Entire park eight hundred
That's Harry. Hey, Harry. So gentle. He's just a gentle little guy. That's Harry. He wants to bury it. He wants to bury it. <laughs> You're posing, huh? Look at you, you ham.
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปก้อยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ